วันนี้ตลาดคริปโตส่งสัญญาณเปลี่ยนเกมครับเพราะตอนนี้เหรียญเก่าไหลเข้าเหมือง และกำลังกดดันแรงขาย บอสแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ถูกจับทำให้คลายปมเรื่องเงินเทาบน chain ส่วน MicroStrategy ก็รอดหวุดหวิดท่ามกลางความผันผวนครับ และในขณะที่คู่แข่งแห่กัน IPO Ripple กลับเลือกที่จะเมินครับ ส่วนสถาบันยักษ์ใหญ่ตอนนี้ก็กำลังมาลุยกับ Stablecoin ทำให้อำนาจในโลกการเงินอาจจะต้องเปลี่ยนมือ แล้วทั้งหมดนี้มันส่งผลต่อเรายังไง ติดตามได้ในคริปโตรายวันครับ รู้ข่าวสารคริปโตก่อนใครผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ BTV แล้วมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ Line Open Chat BTV Thailand กลับมาพบกันอีกครั้งครับในวันพฤหัสบดีที่ 8 มกราคม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BTV Thailand คริปโตรายวันกับผมเจ๊ผู้ดำเนินรายการ เราไปดูข่าวร้อนคริปโตในวันนี้กันเลยครับ ล่าสุดตัวชี้วัด On-Chain Spend Output Age Band เนี่ยกำลังส่งสัญญาณสำคัญครับว่าเหรียญที่ไหลเข้าตลาดในช่วงนี้ไม่ใช่เหรียญใหม่จากนักเก็งกำไรระยะสั้นครับแต่มันเป็นเหรียญเก่าที่ถูกถือมานานมากๆ โดยที่จุดสำคัญเนี่ยคือเหรียญมันเริ่มขยับก่อนที่ราคาจะตอบสนองครับซึ่งก็แสดงว่ามันไม่ใช่การขายด้วยความตื่นตระหนก แต่เป็นการตัดสินใจจากผู้ถือระยะยาวครับเพราะเมื่อเหรียญเก่าถูกนำออกมาในราคาที่มันสูงเนี่ยมันก็มักจะสะท้อนครับว่าผู้เล่นที่มีประสบการณ์เยอะๆกำลังประเมินสมดุลใหม่ครับระหว่างความเสี่ยงกับผลตอบแทน และก็เลือกที่จะล็อกกำไรบางส่วน โดยรูปแบบนี้ในอดีตมันมักจะเกิดในช่วงกลางถึงช่วงปลายรอบขาขึ้นครับหรือใกล้จะถึงจุดสูงสุดระยะสั้นทำให้ในระยะนี้ผลที่จะตามมาเนี่ยคือความผันผวนมันจะเพิ่มขึ้นครับและราคามันก็จะดีดได้น้อยลง เพราะแรงขายเนี่ยมันคอยกดเพดานเอาไว้ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยภาพรวมยังคงเป็นการย่อย supply อยู่ครับยังไม่ใช่การกลับตัวของตลาดทำให้ตอนนี้เนี่ย Bitcoin กำลังเปลี่ยนจาก phase ที่ขับเคลื่อนด้วยเรื่องเล่า ไปสู่การกระจายเหรียญบน chain มันเริ่มกำหนดทิศทางจริงๆแล้วครับข้อมูล on-chain ในตอนนี้ชี้ครับว่าปริมาณ Bitcoin ที่นักขุดโอนเข้ากระดานเทรดเนี่ยยังคงสูงอยู่ ซึ่งมันสะท้อนครับว่านักขุดยังทยอยทำกำไร และแรงขายฝั่งอุปทานเนี่ยมันก็ยังไม่ได้หายไปไหน แต่ประเด็นที่มันสำคัญเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่านักขุดขายหรือไม่ขายครับแต่มันอยู่ที่ว่าตลาดเนี่ยจะรับ supply เหล่านี้ได้มากแค่ไหน เพราะเมื่อเราพิจารณาค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ 50 วันและ 100 วันของกระแสเหรียญจากนักขุดเนี่ยเราก็จะได้เห็นครับว่ามันยังอยู่ในระดับสูง และก็ไม่ได้มีสัญญาณชัดเจนที่จะกลับตัว แต่ราคา Bitcoin ก็ยังสามารถปรับขึ้นต่อได้ มันสะท้อนครับว่าแรงซื้อในตลาดยังคงแข็งแรงอยู่ และฝั่งผู้ซื้อเนี่ยก็มีความอดทนมากกว่าผู้ขายครับ ซึ่งมันเป็นลักษณะของโครงสร้างตลาดที่แข็งแรง โดยถ้าหากว่าเราเปรียบเทียบในอดีตเนี่ยสถานการณ์ปัจจุบันมันใกล้เคียงกับปี 2021 มากกว่า 2022 ครับ หรือก็คือนักขุดเนี่ยสามารถขายได้ในขณะที่ราคายังขึ้นต่อ เพราะ demand เป็นฝ่ายที่ขับเคลื่อนแนวโน้ม อีกทั้งต้นทุนเฉลี่ยของนักขุดที่ราว 50,000 ดอลลาร์เนี่ยมันก็ยังต่ำกว่าราคาปัจจุบันอยู่มากครับทำให้แรงขายจากนักขุดในรอบนี้เนี่ยเลยกลายเป็นแค่การปล่อย supply แบบค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งก็มีผลที่จะกดความชันของราคามากกว่าจะเป็นสัญญาณของการกลับตัวของตลาดครับหากเรามองภาพรวมของ Ethereum ในตอนนี้แบบที่เข้าใจง่ายที่สุดคือนักลงทุนส่วนใหญ่เริ่มมีกำไรแล้วครับแต่บรรยากาศตลาดมันก็ยังไม่ถึงกับคึกคักครับเพราะข้อมูลจาก Binance เนี่ยได้ระบุครับว่าค่า Net Unrealized Profit and Loss หรือ NUPL ของ Ethereum เนี่ยอยู่ที่ราว 0.29 ครับในขณะที่ราคาซื้อขายอยู่ที่แถวๆ 3,296 ดอลลาร์ซึ่งมันสะท้อนครับว่าตลาดโดยรวมเนี่ยกำลังถือกำไรกันอยู่แต่ก็ยังไม่ถึงระดับที่ผู้ถือรู้สึกอยากเทขายรุนแรงครับโดยที่ NUPL เนี่ยเป็นตัวชี้วัดอารมณ์ของทั้งตลาดที่ไม่ได้บอกแค่กำไรของคนใดคนหนึ่งครับโดยในประวัติศาสตร์เนี่ยค่า 0.2 ถึง 0.4 มันมักจะหมายถึงช่วงที่นักลงทุนเริ่มมีกำไรครับแต่ก็ยังตัดสินใจด้วยเหตุผลกันอยู่ ซึ่งมันก็เป็นตำแหน่งเดียวกับที่ Ethereum กำลังยืนอยู่ในตอนนี้ครับมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ตลาดเนี่ยยังเคลื่อนไหวแบบค่อยเป็นค่อยไปและอยู่ในช่วงที่ไกลจากภาวะร้อนแรงอยู่ครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าหากว่าราคายังปรับตัวขึ้นต่อพร้อมกับค่า NUPL ที่เร่งตัวสูงขึ้นมันก็จะเป็นสัญญาณครับว่ากำไรของนักลงทุนจำนวนมากเริ่มหนาแน่นและเมื่อถึงตอนนั้นแรงขายเพื่อทำกำไรก็อาจจะตามมาได้เสมอเลยครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาครับเฉินจื้อผู้ก่อตั้งและประธานกลุ่ม Prince Group ของกัมพูชาเนี่ยได้ถูกควบคุมตัวในประเทศกัมพูชาและได้มีการส่งตัวกลับประเทศจีนครับเพื่อให้ความร่วมมือในการสอบสวนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ถ้าหากว่าเรามองเผินๆเนี่ยข่าวนี้อาจจะดูเป็นแค่คดีส่วนบุคคลของนักธุรกิจที่ทำกิจการในต่างประเทศรายหนึ่งครับแต่สำหรับแวดวงคริปโตแล้วเนี่ยมันกลับส่งสัญญาณบางอย่างที่ไม่ธรรมดาเลยครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยตลาดเพิ่งจับตากรณีที่สหราชอาณาจักรยึดบิตคอยน์ราว 61,000 เหรียญที่เชื่อมโยงกับเฉินจื้อหมินครับซึ่งต่อมาสหรัฐก็ได้เดินยึดบิตคอยน์อีกราวๆ 120,000 เหรียญที่ระบุครับว่าเกี่ยวข้องกับเฉินจื้อโดยตรง โดยถึงแม้ว่าผู้ต้องสงสัยจะมีลักษณะคล้ายกันและเกี่ยวข้องกับคริปโตเหมือนกันเนี่ยแต่ในคดีครั้งนี้มันใหญ่กว่าเดิมครับหลายคนเลยหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับที่จะตั้งคำถามว่าเฉินจื้อคือใครและเพราะอะไรชื่อของเขาจึงถูกพาดพิงพร้อมกันหลายประเทศในช่วงเวลาเดียวกัน เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันครับ
เฉินจื้อวัย 38 ปี เกิดที่มณฑลฝูเจี้ยน และถือสัญชาติคู่ของสหราชอาณาจักรและกัมพูชา เขาปรากฏตัวในที่สาธารณะมาโดยตลอด ในฐานะนักธุรกิจที่เคลื่อนไหวอยู่ในหลายภาคส่วน ทั้งอสังหาริมทรัพย์ การเงิน และธุรกิจบริการผู้บริโภค ในเดือนกรกฎาคมปี 2020 เขาได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์ออกญาจากสมเด็จฮุนเซน นายกรัฐมนตรีกัมพูชาในขณะนั้น ซึ่งเป็นตำแหน่งเชิงเกียรติที่มอบให้แก่นักธุรกิจที่มีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศ หรือ Prince Group ภายใต้การนำของเขา สื่อสารภาพลักษณ์ต่อสาธารณะ ในฐานะบริษัทที่ลงทุนเพื่ออนาคตของกัมพูชา โดยเน้นย้ำหลักการ ESG หรือสิ่งแวดล้อม สังคม และธรรมาภิบาล เพื่อสะท้อนความเป็นองค์กรที่มีความรับผิดชอบ แต่อย่างไรก็ตาม ในเอกสารที่เผยแพร่โดยกระทรวงยุติธรรมสหรัฐ กลุ่มบริษัทดังกล่าวกลับถูกกล่าวหาว่า เป็นหนึ่งในเสาหลักสำคัญของเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชีย ตามคำอธิบายของทางการสหรัฐเอง
ถ้าให้พูดถึงไทม์ไลน์ของคดีนี้ต้องย้อนไปถึงปี 2015 ครับ เมื่อเอกสารจากศาลของสหรัฐระบุว่าเฉินจื้อเนี่ยได้เริ่มวางโครงสร้างบริษัทในมากกว่า 30 ประเทศทั่วโลกครับ โดยถึงแม้ว่าภายนอกจะดูเป็นนิติบุคคลที่ดำเนินกิจการแบบถูกกฎหมายนะครับ แต่ในทางปฏิบัติแล้วมันถูกใช้เป็นเครือข่ายหมุนเวียนเงินและปฏิบัติการผ่านสื่อสังคมออนไลน์อย่างเป็นระบบ โดยจากการสืบสวนพบครับว่าคอมเพล็กซ์หลายแห่งในกัมพูชาเนี่ยถูกใช้เป็นศูนย์กลางสำคัญครับซึ่งแค่ 2 ที่นะครับก็มีโทรศัพท์แล้วราวๆ 1,250 เครื่องครับที่ควบคุมบัญชีโซเชียลมีเดียประมาณ 76,000 บัญชี โดยทำงานกันเป็นกระบวนการต่อเนื่องตั้งแต่การติดต่อ ชี้นำไปจนถึงการโอนเงิน และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังพบทั้งสัญญาณของการบริหารบุคลากรแบบรวมศูนย์ การยึดเอกสารประจำตัว และการจำกัดเสรีภาพของพวกเขาครับส่งผลให้คดีนี้เนี่ยถูกมองว่าไม่ได้เป็นแค่อาชญากรรมทางการเงินอย่างเดียวแต่มีเรื่องด้านสิทธิมนุษยชนเข้ามาเกี่ยวด้วยครับ
เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2025 กระทรวงยุติธรรมสหรัฐหรือ DOJ ได้เปิดเผยเอกสารคำฟ้องต่อศาลรัฐบาลกลางในนิวยอร์ก โดยตั้งข้อกล่าวหาทางอาญาต่อเฉินจื้ออย่างเป็นทางการ ในคดีที่เกี่ยวข้องกับการฉ้อโกงทางโทรคมนาคม และความผิดด้านการฟอกเงิน ในเวลาเดียวกันทางการสหรัฐได้ดำเนินมาตรการทางกฎหมายต่อบิตคอยน์ประมาณ 127,271 BTC ซึ่งในขณะนั้นมีมูลค่าราว 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และอธิบายว่าคดีนี้เป็นการยึดทรัพย์สินครั้งเดียวที่มีมูลค่าสูงสุดในประวัติศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมสหรัฐ
คดีนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ที่สหรัฐนะครับ เพราะสหราชอาณาจักรเองเนี่ยก็ได้เดินหน้าต่อด้วยการดำเนินการกับอสังหาริมทรัพย์ 19 แห่งในกรุงลอนดอนของเฉินจื้อ มูลค่ารวมกว่า 1,250 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ โดยเฉพาะบ้านพักในลอนดอนเหนือหลังเดียวเนี่ยก็ประเมินมูลค่าได้กว่า 150 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และหลังจากนั้นทั้งสิงคโปร์ ฮ่องกง และไต้หวันเนี่ยก็ได้เริ่มขยับตามครับโดยในวันที่ 30 ตุลาคม 2025 สิงคโปร์ได้ออกมาตรการควบคุมแบบรวมศูนย์ต่ออสังหาริมทรัพย์ 6 แห่ง พร้อมกับได้อายัดบัญชีธนาคารและหลักทรัพย์ รวมมูลค่าเนี่ยราวๆ 1,150 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ และก็ยังได้ยึดทรัพย์สินมูลค่าสูงนะครับทั้งเรือยอชต์และรถหรู ในขณะที่ฮ่องกงเองก็ได้อายัดทรัพย์ไปประมาณ 3,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับและต่อมาไต้หวันนะครับก็ได้ตรวจพบสินทรัพย์กว่า 1,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐที่ครอบคลุมทั้งหมดครับทั้งอสังหาริมทรัพย์ยานพาหนะและบัญชีทางการเงินหลายรายการซึ่งเมื่อเราพิจารณาภาพรวมเนี่ยนี่มันไม่ใช่แค่การบังคับใช้กฎหมายแบบแยกส่วนครับแต่เป็นเครือข่ายการยึดและควบคุมทรัพย์สินข้ามภูมิภาคที่ผสานเข้ากันอย่างเป็นระบบ และใช้การประเมินมูลค่าโดยยึดดอลลาร์สหรัฐเป็นศูนย์กลางครับ
จากข้อมูลของกระทรวงการคลังสหรัฐ ความเสียหายจากการหลอกลวงการลงทุนออนไลน์ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา รวมแล้วมากกว่า 166,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยเฉพาะในปี 2024 เพียงปีเดียว ความเสียหายที่เชื่อมโยงกับขบวนการสแกมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สูงถึง 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเพิ่มขึ้นถึง 66% เมื่อเทียบกับปีก่อน ซึ่งคดีที่เกี่ยวข้องกับ Prince Group ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในแหล่งต้นตอหลัก ก่อนหน้านี้กระทรวงยุติธรรมสหรัฐก็ได้ระบุอย่างชัดเจนว่า หากข้อหาอย่างการสมคบคิดฉ้อโกงทางโทรคมนาคม และสมคบคิดฟอกเงินได้รับการพิพากษาว่ามีความผิดจริง เฉินจื้ออาจเผชิญโทษจำคุกสูงสุดถึง 40 ปี
สิ่งที่ทำให้คดีนี้ถูกมองว่าเป็นคดีระดับประวัติศาสตร์เนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ที่สินทรัพย์มูลค่ามหาศาลครับแต่คือกระบวนการเชิงระบบในการปิดตายบิตคอยน์เหล่านี้เพราะสหรัฐเองเนี่ยก็ไม่ได้อาศัยแค่ความโปร่งใสของบล็อกเชนครับหากแต่ใช้ทั้งการวิเคราะห์บล็อกเชนการทำโปรไฟล์ address ข้อมูล KYC จากแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนและจุดเชื่อมต่อระบบการชำระเงินที่อิงกับดอลลาร์สหรัฐเพื่อค่อยๆระบุตัวและดึงเงินที่กระจายอยู่เนี่ยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมซึ่งทันทีที่บิตคอยน์เหล่านี้เชื่อมต่อกับระบบการเงินจริงเนี่ยกลไกของสถาบันก็เริ่มทำงานครับส่งผลให้เงินถูกล็อกไว้ล่วงหน้าก่อนที่การเคลื่อนไหวของเฉินจื่อเนี่ยจะถูกจำกัดอย่างเป็นทางการในขณะที่ตอนนี้เนี่ยบทบาททางการจีนและระดับความร่วมมือกับสหรัฐก็ยังคงเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามกันต่อไปครับแต่สิ่งที่มันชัดเจนมากๆในตอนนี้ก็คือเส้นเรื่องของคดีนี้เนี่ยมันยังไม่จบครับและมันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อระบบคริปโตในวงกว้างมากกว่าที่เราคาดเอาไว้ก่อนหน้านี้ตลาดคริปโตต้องเผชิญแรงสั่นสะเทือนครับจากสิ่งที่ถูกเรียกว่าความตื่นตระหนก DAT ของบริษัท Strategy โดยที่จุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากการที่ MSCI เคยหารือแนวคิดที่ว่าบริษัทที่ถือสินทรัพย์ดิจิทัลเกิน 50% ของสินทรัพย์รวมอาจจะไม่ถูกจัดเป็นบริษัททั่วไปและมีความเสี่ยงครับที่จะถูกนำออกจากดัชนีหลักซึ่งปัญหาครับคือสินทรัพย์หลักของ Strategy เนี่ยคือ Bitcoin ซึ่งความผันผวนของราคานั้นเนี่ยไม่ได้สะท้อนการตัดสินใจเชิงธุรกิจโดยตรงครับซึ่งถ้าหากว่าหลุดเกณฑ์ของดัชนีเนี่ยกองทุน ETF ที่อิงดัชนีเหล่านี้ก็ต้องขายหุ้นออกโดยอัตโนมัติครับซึ่งเมื่อประเมินดูแล้วนะครับแรงขายเนี่ยมันก็อาจจะสูงถึง 2,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐทำให้นี่เลยไม่ใช่แค่ความเสี่ยงของบริษัทเดียวครับแต่เป็นความเสี่ยงเชิงโครงสร้างจากการผูกกฎเกณฑ์เข้ากับเงินทุนแบบ passive จนมันส่งผลต่อทางระบบครับทำให้ผลลัพธ์คือความคาดหวังด้านสภาพคล่องของกลุ่ม DAT เนี่ยมันเย็นตัวลงเร็วมากๆแต่อย่างไรก็ตามเหตุการณ์นี้มันก็ไม่ได้ถึงกับขั้นเลวร้ายที่สุดครับพอตลาดเนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณที่พลิกผันในเวลาไม่นานครับ
MSCI ระบุว่าในการปรับดัชนีรายไตรมาสเดือนกุมภาพันธ์นี้ จะชะลอการบังคับใช้กฎสัดส่วนสินทรัพย์ดิจิทัล 50% นั้นเอาไว้ก่อน และยังคงใช้วิธีการจัดการดัชนีของบริษัทในกลุ่ม DACO ไว้เหมือนเดิม หลังข่าวประกาศออกมา หุ้น Strategy ในช่วงหลังตลาดปิดปรับขึ้น 5-7% ทำให้ความเสี่ยงด้านแรงขายแบบ Passive ที่ตลาดกังวลที่สุดจึงคลี่คลายลงชั่วคราว
My company's Strategy is up 71%, equivalent to NVIDIA. There's no other stock in the S&P that's done any better. So I think the volatility comes with the territory. If you're going to be a Bitcoin investor, you need a 4-year time horizon, and you need to be prepared to handle the volatility in this market.
ไมเคิล เซเลอร์ ระบุว่า คลังบิตคอยน์จำเป็นต้องมีการบริหารจัดการเชิงรุกและการควบคุมความเสี่ยง ซึ่งมีตรรกะต่างจาก ETF แบบถือครองเชิงรับโดยสิ้นเชิง ขณะเดียวกัน MSCI ก็ส่งสัญญาณชัดเจนว่า ในอนาคตอาจมีการเพิ่มหมวดหมู่บริษัทใหม่ เพื่อกำหนดคุณสมบัติดัชนีของธุรกิจ และดำเนินงานนอกแบบแผนดั้งเดิมขึ้นมาใหม่ สำหรับ Strategy เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเพียงช่วงเวลาการสังเกตการณ์เท่านั้น ไม่ใช่การได้รับการยกเว้นแบบถาวร
ถ้าจะให้พูดกันตรงๆแล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่การปล่อยผ่านครับแต่เป็นแค่การเลื่อนการตัดสินใจออกไปเท่านั้นโดยที่ MSCI เนี่ยแค่ดึงเกณฑ์ 50% กลับมาก่อนและก็ยังไม่ได้ยืนยันครับว่าจะไม่หยิบกฎนี้มาใช้ในอนาคตดังนั้นเนี่ยในครั้งนี้ Strategy เลยถือว่ารอดมาได้แบบฉิวเฉียดครับแต่มันก็ได้แค่เพิ่มเวลามาอีกไม่กี่เดือนเพื่อถูกเพ่งเล็งเท่านั้นและเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาคริปโตเริ่มขยับการจัดประเภทบริษัทก็ต้องมานั่งคำนวณกันใหม่ครับซึ่งเมื่อถึงตอนนั้นตลาดก็คงจะเริ่มตระหนักได้ครับว่าการนำบิตคอยน์มาใช้เป็นคลังสินทรัพย์กับกฎเกณฑ์ของดัชนีแบบดั้งเดิมเนี่ยมันแทบจะยังไม่เคยตกลงกันได้จริงๆเลยครับทำให้ทั้งหมดนี้เลยไม่ใช่บทสรุปของเรื่องราวครับแต่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของเรื่องใหม่เท่านั้นในเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมาเนี่ยสำนักงานกำกับสถาบันการเงินสหรัฐหรือ OCC ได้มอบใบอนุญาตระดับรัฐบาลกลางให้กับบริษัทสินทรัพย์ดิจิทัลหลายรายครับซึ่งรวมไปถึง Ripple Circle BitGo Fidelity Digital Asset และ Paxos ส่งผลให้บริษัทเหล่านี้สามารถยกระดับจาก Trust ภายใต้รัฐไปเป็นธนาคาร Trust ระดับชาติได้โดยตรงครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยแม้จะได้ใบอนุญาตแบบเดียวกันนะครับแต่เส้นทางธุรกิจเนี่ยกลับต่างกันชัดเจนเลยครับพอ Ripple เนี่ยได้เลือกที่จะปักหมุดชัดเจนตั้งแต่ต้นครับว่าจะไม่ออก Stablecoin ดอลลาร์อย่าง Ripple USD และมุ่งทำธุรกิจรับฝากสินทรัพย์เป็นหลัก ในขณะที่ฝั่งของ BitGo เนี่ยก็ได้เดินหน้าเข้าสู่ตลาดทุน ส่วน Circle ก็ทำ IPO ไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2025 ครับ ซึ่งไอความต่างกันเนี่ยแหละครับที่มันสะท้อนว่าเมื่อสินทรัพย์ดิจิทัลเข้าสู่กรอบกฎหมายอย่างเป็นทางการ สิ่งที่สร้างความได้เปรียบไม่ได้อยู่ที่ใบอนุญาตอีกต่อไปครับ แต่คือทางเลือกเดินของแต่ละบริษัทต่างหาก
โมนิก้า ลองประธานบริษัท Ripple ให้สัมภาษณ์กับ Bloomberg อย่างชัดเจนว่า ขณะนี้บริษัทยังไม่มีแผนเข้าตลาดหุ้นหรือทำ IPO และจะยังคงดำเนินธุรกิจในรูปแบบบริษัทเอกชนต่อไป เขาระบุว่างบดุลของ Ripple ในปัจจุบันแข็งแกร่งมาก ไม่จำเป็นต้องระดมทุนผ่านการเข้าตลาดหุ้น ก็สามารถรองรับการขยายธุรกิจ และการวางโครงสร้างการลงทุนได้
So we're in a really fortunate position where we have a really strong balance sheet to fund our organic and inorganic growth. We've done a number of acquisitions this year, but we saw it as an opportunity to bring some strategic shareholders onto the cap table.
ย้อนกลับไปในเดือนพฤศจิกายน 2025 Ripple เพิ่งปิดดีลระดมทุนเชิงกลยุทธ์มูลค่า 500 ล้านดอลลาร์ โดยมี Citadel Securities และ Fortress Investment Group เป็นผู้นำการลงทุน หลังการระดมทุน มูลค่าบริษัทขยับขึ้นสู่ระดับ 40,000 ล้านดอลลาร์ และก็เป็นเพราะดีลนี้เอง ทำให้ตลาดเคยคาดการณ์กันอย่างสูงว่า Ripple จะเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการ IPO ต่อไป
So Fortress and Citadel being two of the leading funds from the traditional world. And we've done a number of tender offers over the past several years to return liquidity to our shareholders.
ก่อนหน้านี้ตลาดก็ได้คาดการณ์กันครับว่า Ripple เนี่ยเตรียมที่จะเข้าตลาดหุ้น ไม่ใช่เพราะบริษัทอยากจะเร่งทำ IPO แต่เพราะสภาพแวดล้อมด้านกฎระเบียบของสหรัฐมันเริ่มชัดเจนและก็ผ่อนคลายลง จนตลาดต่างก็ได้ตั้งคำถามครับว่านี่คือจังหวะเข้าตลาดแล้วหรือเปล่า แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยโมนิก้าลองผู้บริหาร Ripple ก็ได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือเรื่อง IPO อย่างต่อเนื่องนะครับ ในขณะที่ผลงานของบริษัทในปี 2025 กลับโดดเด่นสวนทางกระแสครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการควบรวมกิจการเรื่อยๆ ธุรกิจที่ขยายตัวต่อเนื่อง ปริมาณธุรกรรมการชำระเงินนะครับที่แตะ 95,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และ RLUSD ที่กลายเป็นแกนหลักของธุรกิจสถาบันครับ ซึ่งเมื่อภาพนี้นะครับมันก็สะท้อนให้เห็นชัดเจนครับว่าในช่วงที่หลายบริษัทครับเลือกที่จะเร่งเข้าตลาดทุน Ripple กลับเลือกที่จะถือจังหวะและทิศทางเอาไว้ในมือของตัวเองครับ Moody Investor Service ได้ระบุเอาไว้ชัดเจนเลยครับว่า Stablecoin ไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือของวงการคริปโตอีกต่อไป แต่มันกำลังก้าวขึ้นมาเป็นโครงสร้างพื้นฐานของตลาดการเงินสถาบันครับ ซึ่งท่ามกลางการผลักดันด้านกฎระเบียบและการทำ tokenize ของสินทรัพย์ในระบบการเงินโลกเนี่ยข้อมูลการชำระบัญชีบนบล็อกเชนมันก็สะท้อนการเติบโตอย่างชัดเจนครับ โดยที่ปริมาณธุรกรรมของ Stablecoin ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่า 87% เมื่อเทียบกันปีต่อปีครับ และก็แตะที่ระดับประมาณ 9 ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่ง Moody มองครับว่า Stablecoin ที่มีเงิน fiat รองรับเนี่ยเมื่อมันผสานเข้ากับเงินฝากกับสินทรัพย์แบบ Tokenize มันจะกลายเป็นเงินดิจิทัลตัวจริงที่รวมทั้งสภาพคล่อง การค้ำประกัน การชำระบัญชีไว้ในระบบเดียวครับ และมันก็กำลังเชื่อมโลกการเงินดั้งเดิมเข้ากับการเงินดิจิทัลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ
ตั้งแต่ปี 2025 เป็นต้นมา สถาบันการเงินขนาดใหญ่อย่าง Citigroup และ Societe Generale ได้ทยอยเดินหน้าพัฒนาเครือข่ายการชำระบัญชีบนบล็อกเชน และโครงการทดลองด้านการดูแลสินทรัพย์ดิจิทัล เพื่อทำให้กระบวนการออกสินทรัพย์ง่ายขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพการจัดการหลังการซื้อขาย และปรับปรุงการจัดสรรสภาพคล่องระหว่างวัน ส่วน JPM Coin ของ JP Morgan ถูกมองว่าเป็นตัวแทนของโมเดลเงินฝากแบบโทเค็น ซึ่งฝังการชำระเงินแบบโปรแกรมได้ และการบริหารสภาพคล่องเข้าไปในระบบธนาคารโดยตรง สะท้อนบทบาทของเงินสดดิจิทัลที่เข้ามาเสริมพลังให้กับระบบการเงินแบบดั้งเดิม
You'll lower the cost of transactions and you'll help the unbanked, Andrew, with the advent and the proliferation of stablecoins.
ปัจจุบัน Stablecoin ถูกใช้อย่างแพร่หลายในธุรกรรมการชำระเงินข้ามพรมแดนและธุรกรรมรีโพ ขณะเดียวกันกฎระเบียบอย่างมีก้าของสหภาพยุโรป ข้อเสนอด้าน Stablecoin ของสหรัฐ รวมถึงกรอบกำกับดูแลของสิงคโปร์และฮ่องกงก็กำลังค่อยๆ ปรับแนวทางให้สอดคล้องกัน การทดลองใช้งานโทเค็นการชำระเงิน EURCV ในยุโรป และโครงการโทเค็นการชำระสกุลเงินดีแรมในภูมิภาคอ่าวเปอร์เซีย ยิ่งตอกย้ำว่าการเปลี่ยนผ่านนี้ได้เข้าสู่ระยะปฏิบัติการแล้ว
In their reserves, if you look at these stablecoin companies, whether it's Circle or Tether, or you pick other stablecoin companies that are growing, in their reserves, they own a lot of U.S. dollar-denominated assets, specifically U.S. Treasury. I think Tether, I think it was reported that they own more treasuries.
ปัจจุบัน Stablecoin ถูกมองเป็นเหมือนทางด่วนการเงินที่ทั้งเร็ว ต้นทุนต่ำและเปิดทางให้เงินทุนทั่วโลกไหลเข้าสู่ระบบดอลลาร์ได้ง่ายขึ้นครับ แต่เมื่อปริมาณการใช้งานมันเพิ่มขึ้นคำถามสำคัญก็คือโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันจะรองรับได้มากแค่ไหน โดยที่ Moody ได้ชี้ครับว่ายิ่งเงินไหลเข้าสู่ระบบดิจิตอลมากเท่าไหร่เนี่ยความเสี่ยงก็จะยิ่งกระจุกตัวครับทั้งความผิดพลาดของ Smart Contract ระบบ Oracle การดูแลสินทรัพย์ และปัญหาการเชื่อมต่อระหว่างบล็อกเชนที่ยังไม่สมบูรณ์ครับ ซึ่งถ้าหากว่า Stablecoin จะก้าวขึ้นมาเป็นเครื่องมือชำระบัญชีของสถาบันจริงๆนะครับ มันจำเป็นที่จะต้องมี 3 องค์ประกอบหลักครับ ได้แก่ความปลอดภัยที่แข็งแกร่ง ระบบที่เชื่อมต่อกันได้ และกฎเกณฑ์ที่ชัดเจน โดยนอกจากนี้ Moody ก็ยังได้คาดการณ์ครับว่าภายในปี 2030 เงินลงทุนใน digital finance และโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องทั่วโลกเนี่ยอาจจะสูงเกิน 3 แสนล้านดอลลาร์ครับ ซึ่งมันก็สะท้อนครับว่านี่คือการลงทุนระยะยาวและอาจจะเร่งความเร็วมากเกินไป ที่มันอาจจะเพิ่มความเสี่ยงต่อทั้งระบบได้เช่นกันครับ
จัสตินซันพูดประโยคเดียวก็ทำให้ท่าทีของ Huobi HTX ชัดเจนแล้วว่า ปีนี้วงการคริปโตเปลี่ยนแปลงรวดเร็วเกินไป แทนที่จะวิ่งไล่ตามกระแสนั้น กลับมาฝึกพื้นฐานให้แน่นดีกว่า ไม่ว่าตลาดจะสั่นคลอนแค่ไหน Huobi HTX ก็ไม่วิ่งวุ่น มุ่งสร้างรากฐานให้แข็งแรง ขัดเกลาผลิตภัณฑ์ให้ลื่นไหล หัวใจหลักมีเพียงเรื่องเดียว คือผู้ใช้งานใช้งานได้สะดวก สำคัญกว่าสิ่งอื่นใด ครั้งนี้ OpenAI ได้นำ ChatGPT เข้าสู่บริบทการดูแลสุขภาพ หากคุณต้องการ คุณสามารถเชื่อมต่อข้อมูลสุขภาพของตัวเองเข้ามาได้ ทำให้ ChatGPT ไม่เพียงแค่ให้คำแนะนำแบบกว้างๆ ทั่วไปอีกต่อไป แต่สามารถปรับคำแนะนำให้สอดคล้องกับสภาพร่างกายจริงของแต่ละบุคคลได้ พูดง่ายๆคืออัปเกรดจากคำแนะนำแบบทั่วไป ไปเป็นเวอร์ชั่นที่เข้าใจคุณมากกว่า ทำเนียบขาวสหรัฐต้องการหากลุ่มคนที่ทั้งสองฝ่ายไม่ขัดแย้งกัน เข้าไปทำงานใน CFTC ไม่ใช่เพื่อลุยเรื่องใหญ่ทันที แต่เป็นการรักษาเสถียรภาพทีมงานด้านการกำกับดูแลก่อน เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งภายในตั้งแต่แรก Crypto.com จับมือกับ Stripe ทำเรื่องที่ใช้งานได้จริง คือทำให้ร้านค้ารับชำระเงินด้วยคริปโตได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องวุ่นวายกับการเชื่อมต่ออินเทอร์เฟซหลายชั้น และไม่ต้องเสียเวลาไปศึกษากระบวนการเพิ่มเติม เป้าหมายของความร่วมมือครั้งนี้ คือทำให้การชำระเงินด้วยคริปโตลื่นไหลเหมือนรับเงินปกติ และนี่แหละคือปัญหาหลักที่พวกเขาต้องการแก้ไข ทองกับเงินเหยียบเบรกพร้อมกัน เงินปรับตัวลง 1.4% เหลือ 77.38 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ทองคำหลุดระดับ 4,430 ดอลลาร์ต่อออนซ์ สัญญาเงินในนิวยอร์กก็ร่วงลงต่ำกว่า 77 ดอลลาร์ ส่งผลภาพรวมคือหลังจากพุ่งแรงก็พักฐานกันสักระยะ
เอาละครับและนี่คือเนื้อหาทั้งหมดของรายการในวันนี้ช่องของเราครับมุ่งเน้นที่จะนำเสนอข่าวสารทั้งในโลกคริปโตบล็อกเชนและการขุดเหรียญพร้อมทั้งรายงานเชิงลึกรวมไปถึงรายการ Investor Code ครับที่เราจะพาทุกๆคนไปเจาะกลยุทธ์ของนักลงทุนและธุรกิจระดับโลกอยากให้เราไปเจาะลึกเรื่องของใครธุรกิจไหนคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยครับและถ้าทุกคนเห็นว่าคริปโตรายวันของเรามีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ครับเพื่อไม่ให้พลาดเคล็ดลับการลงทุนและข่าวสารใหม่ๆในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ